ของขวัญที่สำคัญที่สุดสำหรับครอบครัวในเทศกาลปีใหม่นี้พลาดไม่ได้เลยกับเจ้า Ford Everest ในราคาพิเศษ 1,249,000 บาท และพลาดไม่ได้นะครับ คันนี้ Everest แต่งเต็มนะครับ เป็น Everest Trend รุ่นพิเศษนะครับ ที่บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับ สเปคเป็นยังไงนะครับ ออปชั่นรอบคันแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทีละจุดกันเลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับบุ๋มฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับเป็นตัวแทนของทีมจริงจังจริงใจนะครับ วันนี้มารีวิวชุดแต่งรอบคัน และมาพร้อมกับราคารถพิเศษที่สุดแสนจะพิเศษที่สุดเลย คันนี้เป็น Everest Trend นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,397,000 บาท ราคานี้บุ๋มไม่ขายนะครับ จัดให้เหลือเพียง 1,249,000 บาทเท่านั้น คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ แรงม้าของเขานะครับ สูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ และแรงบิดนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ บอกเลยว่าขุมกำลังมาเต็มไม่พอนะครับ โปรโมชั่นโดดเด่นด้วย และมาพร้อมกับชุดแต่งจัดเต็มด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยที่เด่นเห็นแต่ไกลนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวอะคริลิกที่ฝากระโปรงคำว่า เอเวอเรสต์นะครับไซส์ใหญ่เลย โดดเด่นเห็นแต่ไกล และเพิ่มเติมนะครับมิติมุมมองด้านหน้าตัวรถนะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ FORD นะครับ มาพร้อมกับสีขอบสีขาวนะครับ เป็นกระจังหน้าดำด้านนะครับ ตัดด้วยขอบสีขาวสวยๆนะครับทำให้ดูมีมิติด้านหน้าตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบตรงนี้ลูกค้าสามารถ request เลือกสีได้นะครับ แต่คันนี้เอาเป็นสีขาวมุกนะครับ เพื่อให้รับกับตัวรถซึ่งเป็นสีขาวมุกนั่นเองนะครับ มาพร้อมไฟ LED ตรงนี้ 3 จุดนะครับ ลูกค้าสามารถ request เลือกสีได้ด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกันชนหน้าของเขานะครับทรงยอดฮิตเลย เป็นทรง VICTOR นะครับ สีขาวมุก ตัดด้วยอกด้านล่างนะครับ สีควันบุหรี่สีเทาเข้มนั่นเองนะครับ สวยงามมากๆ คันนี้บอกเลยว่าด้านหน้าโดดเด่นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างเพิ่มเติมกันนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับคันนี้นะครับให้ไฟหน้าแบบออโต้มานะครับ มาพร้อมชุดครอบไฟหน้าสีดำอย่างสวยงามอย่างลงตัวนะครับ ไฟหน้าของเขาตรงนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับ ไฟวิ่งกลางวันนะคะ เป็นทรงสีแคมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบ LED นะครับ จะวิ่งตรงนี้เลยจะติดตลอดเวลาเมื่อเปิดประตูรถก็ติดแล้วนะครับ จะติดตลอดเวลาเลยนะครับ มาพร้อม เซ็นเซอร์หน้าที่ลูกค้าติดเพิ่มนะครับ ตัวนี้ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้านะครับ ส่วนด้านข้างนะครับคิ้วล้อคันนี้ request เลยว่าไม่ขอแบบนูนใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นเรียบๆ3นิ้วนะครับ เสมอกับตัว ตัวรถแล้วก็เสมอกับขอบเดิมของเขานะครับ เราแปะเข้าไปอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ รับกับตัวกันชนด้านหน้าสวยงามได้อย่างลงตัวนะครับ และที่สำคัญล้อแม็กคันนี้ล้อเดิมของเขาเป็นขอบ 18 นะครับ เป็นก้านสีเงินนะครับ แต่คันนี้เราจัดให้นะครับ เป็นของรุ่นสปอร์ตนะครับ สีดำเงาสวยๆเลย ของแท้จากโรงงานเลยนะครับ คันนี้เราสามารถตี turn เปลี่ยนเป็นของแท้ได้อีกเช่นกันนะครับ มาพร้อมหน้ายางกู๊ดเยียร์นะครับ ของเดิมของเขาสวยงามอยู่แล้วนะครับ เพิ่มความนิ่มนวลและเกาะถนนดีอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีความเป็นสปอร์ตเพิ่มเติมเข้ามานะครับ และที่โดดเด่นด้านบนนะครับ wrap สติกเกอร์สีดำนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถ request ได้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นดำด้านหรือดำเงานะครับ แต่คันนี้ wrap สีดำด้านมานะครับบุ๋มว่าดำด้านจะเหมาะมากกว่านะครับ เพราะว่าจะดูแลง่ายนะครับ ไม่ขึ้นรอยขนแมวนะครับ สีดำด้านจะสวยนะครับ ชุดครอบรอบคันก็เป็นสีดำนะครับ ตกแต่งได้อย่างลงตัวนะครับ เสริมนิดนึงนะครับ ฝากระโปรง ฝาครอบน้ำมันของเขาตัวนี้นะครับนี่จุน้ำมันได้ 80 ลิตรนะครับ มีช่องเติม AdBlue ด้วยนะครับ AdBlue คืออะไรนะครับ เป็นตัวสีฟ้าตรงนี้นะครับ เป็นเติมน้ำยาบำบัดไอเสียนะครับ ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เข้าสู่ยูโรไฟนะครับคันนี้ และด้านหลังตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตัวคาดไฟท้ายตรงนี้นะครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับ ติดชุดครอบเข้าไปอีกหนึ่งทับนะครับ เพื่อ ทำให้ดูมีมิติจากด้านท้ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ ตอนที่เราขับรถปกติตัวนี้จะไม่ขึ้นไฟนะครับ แต่ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ย ตรงนี้จะเป็นไฟสีขาว แต่ถ้าเราแตะเบรกไฟตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่แยงตาผู้ร่วมทางแน่นอนนะครับ เพราะว่าไฟจะติดตอนที่เราเข้าเกียร์ถอยเท่านั้นนะครับ ส่วนกันชนด้านท้ายนะครับ เป็นของ VICTOR สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวท่อลูกค้าสามารถ request เลือกได้นะครับ เป็นท่อคู่ท่อเหลี่ยมนะครับ มีให้เลือกหลายแบบเลย ตัวนี้ชิ้นงานนะครับ จะรับกับตัวกันชนหน้านะครับ ตัวนี้เป็นของ VICTOR นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่า ว้าวแน่นอนคันนี้มีเปลี่ยนอะไรด้วยนะครับ เปิดเข้ามาสวยงามนะครับคันนี้ลูกค้าติดเบาะ เปลี่ยนเบาะหนังด้วยนะครับเบาะเดิมของเขาจะเป็นสีดำได้เงินนะครับ ตัวนี้ลูกค้า request เลย เป็นสีครีมละมุนสวยงามมากๆคันนี้ ลูกค้าเปลี่ยนเบาะ7ที่นั่งเลยนะครับ แล้วก็ตรงแผงประตูนี่สังเกตว่าเปลี่ยนด้วยนะครับทำให้ดู สวยงามพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านนอกดูสปอร์ตด้านในดูพรีเมียมดูสวยงามนะครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ หน้าปัดของเขาเป็นแบบดิจิตอลนะครับ หน้าจอ Sync 4A ตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ เป็น touch screen นะครับ ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ ที่สำคัญคันนี้ให้แท่นชาร์จไร้สายมาด้วยนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย พร้อมช่องเสียบ USB Type C นะครับ ตรงนี้ให้เบรกมือไฟฟ้ามาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นอีกเช่นกันนะครับ ส่วนหัวเกียร์ตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ มีโหมด บวกลบเล่นรอบในโหมด manual เราก็มีให้ด้วยนะคะและที่สำคัญคันนี้นะคะเป็น4คูณ4คูณ2หรือว่าขับ 2 หรือว่าเรียกว่าขับเคลื่อนล้อหลังนะคะแต่เรามีหมวดการขับขี่มาให้ถึง 4 หมวดนะคะ มีหมวดอะไรบ้างนะคะ มีหมวดปกติประหยัดลากพ่วงและก็ถนนลื่นนะคะ อันนี้ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับรองรับพื้นที่ลุกพื้นผิวถนนเลยมี auto start stop ป้องกันการลื่นไถลให้ด้วยนะครับเราไปดูตรงพรมนิดนึงดีกว่า จะเห็นไหม พรม 6D นะครับตัวนี้ ตัวนี้ใส่พรม 6D มาด้วยนะครับ สวยงามมากๆ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ ถือว่าสวยรอบคันทั้งภายในและภายนอกเลยนะครับ สำหรับคันนี้ เราอาจจะไม่ได้จับเบาะหนังเยอะนะครับ เดี๋ยว ลูกค้าจะมารับรถและอันนี้เรามารีวิวชุดแต่งให้เบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนโปรโมชั่นคันนี้นะครับ บอกเลยว่าว้าวแน่นอนอีกค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะไม่ได้เลยครับ คันนี้สามารถเชื่อมต่อ Ford App นะคะ Ford App คืออะไร คือแอปพลิเคชันที่โหลดที่โทรศัพท์มือถือนะครับ เชื่อมต่อรถ1คันได้นะครับ รถ1คันเชื่อมต่อได้10เครื่องนะครับ คืออะไรนะครับ คือเราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ สามารถหาพิกัดรถได้นะครับ นัดหมายศูนย์บริการได้ปลดล็อกรถล็อกรถได้ และที่สำคัญดูอัตราน้ำมันที่ยังเหลือในตัวรถได้ด้วย ทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็น้ำมัน AdBlue ก็สามารถดูได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ไม่จำกัดกิโลนะครับ แล้วก็ดับเครื่องได้ด้วย ถือว่าครบครันมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ไป จอดรถในที่ร้อนๆนะครับ เราจะขึ้นรถเดี๋ยวรถร้อนอบ แล้วก็สั่งงานสตาร์ทรถเปิดแอร์อุณหภูมิแอร์ก่อนนะครับทำให้รถอุณหภูมิคงที่อุณหภูมิเย็นแล้วเราขึ้นรถได้อย่างสบายใจนะครับ ใจกลางสำคัญถ้ารถคันนี้สตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีกุญแจก็ไม่สามารถเอารถไปได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายและมีความปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลตรงนี้เลย และสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,397,000 นะครับ ยังไม่รวมสีขาวมุก แต่บุ๋มจัดโปรให้นะครับ เหลือเพียง 1,249,000 เท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่นปีใหม่ของเราว้าวแน่นอน และที่สำคัญนะครับ โปรนี้ให้ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายเลือก request เลือกสีได้นะครับ และให้เป็นล้อแม็กของรุ่นสปอร์ตด้วยนะครับ บอกเลยว่าหล่อลงตัวทุกมิติแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยาก test รถนะครับ เรามีรถ test บริการนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ นัดหมายกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเอารถไปให้ test ถึงที่บ้านเลยนะครับ และดาวน์เริ่มต้นคันนี้นะครับ บอกเลยว่าดาวน์เริ่มต้นเพียง 5% เท่านั้นนะครับ 5%ไม่เกิน 60,000 นะครับ 5%ไม่เกิน 60,000 นะครับ อาชีพข้าราชการพนักงานบริษัทดาวน์เริ่มต้นแค่ 5% เท่านั้นนะครับ รับรถแค่ 60,000 ได้ชุดแต่งแบบนี้บอกเลยว่าชุดแต่งนี้เกิน 60,000 แน่นอนนะครับ ยังไงก็ว้าวนะครับสำหรับโปรราคารถพิเศษด้วยนะครับ ปกติราคารถพิเศษจะไม่มีดาวน์ต่ำแบบนี้นะครับ ต้องดาวน์ 15-20% ขึ้นไปเท่านั้น แต่อันนี้บุ๋มจัดให้ดาวน์ ดาวน์เริ่มต้นแค่ 5%เท่านั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครดิต แล้วก็กลุ่มอาชีพด้วยนะครับ เรามาคุยกันหลังไมค์ก่อนได้นะครับ และสำหรับท่านไหนที่ซีเรียสดอกเบี้ย ขอย้ำเลยว่าซีเรียสดอกเบี้ยนะครับ โปรโมชั่นปลายปีของ Ford นะครับ อยู่ที่ 0.90 นะครับ ผ่อน 4 ปี แต่บุ๋มจัดให้สำหรับลูกค้าในคลิปนี้นะครับ เหลือเพียงนะครับ 0%เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าเอเวอเรสต์ในราคารถปกตินะครับ รับดอกเบี้ย 0%กันได้เลย แต่ถ้าใครอยากได้พิเศษกว่านั้นนะครับ ทักหลังไมค์มาคุยกันก่อนได้นะครับ เราสามารถซีแซกได้อีกเช่นกันนะครับ และสำหรับใครที่อยากผ่อนสบายๆนะครับ ผ่อนเพียง 13,000ถึง 14,000ไม่เกิน 13,000 14,000ก็ผ่อนได้นะครับ รับชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับ ดาวน์เพียง 400,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีโปรโมชั่นมากมายควบคุมทุกกลุ่มอาชีพเลยนะครับ ทักมาคุยกันก่อนได้ และลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจนะครับ ได้รับโปรโมชั่นเด็ดๆ อีกเช่นกันนะครับ แค่แคปหน้าจอคลิปนี้เราส่งข้อความมาคุยกันนะครับ มาทักทายกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจัดโปรตามต้องการให้ได้เลยนะครับ เรามีเจ้าที่วิเคราะห์สินเชื่อนะครับ รับรองได้ว่าเคสไม่ช้ำแน่นอนนะครับ เราจะวิเคราะห์เคสก่อนที่จะส่งเซ็นไฟแนนซ์นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจ Ford Everest ในช่วงปีใหม่นี้ หรือจะเป็น Ranger นะครับ ทักหากันก่อนได้นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปที่ดีที่สุดแล้ว มีโปรโมชั่นที่ร้องแรงที่สุดแล้วนะครับ 0928835986 นะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องบุ๋มขายฟอร์ด Official ด้วยนะครับ และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปดีๆ คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ